ฮุนเซนนี่เขาเป็นนักรบเก่าไง <laughs> คือท่านผมเองเนี่ย ผมเป็นแค่ชาวบ้านนะ ฮุนเซนมันเป็นนักรบเก่าก็เหมือนผมเป็นตำรวจสายบูเนี่ย สายบูเก่าอ่ะมันก็มีความหวาดระแวงกูว่ามึงกับกูก็โรคจิตพอกันนะไอ้ฮุนเซน ตอนนี้มึงกับกูก็เลี้ยงหลานเหมือนกันนั่นแหละไอ้ห่า แล้วมึงไปหลอกหลานไอ้อุ้งอิงมันหลาน ไอ้แก่ไอ้เหี้ย คุยกับเขาแล้วยังเอาคลิปมาเปิดอีก เออ เดี๋ยวมันมีอย่างนี้อีกสันดานไอ้ฮุนเซนนะ เวลาแขกบ้านแขกเมืองไปเนี่ย มันชอบเอาผู้หญิงมาต้อนรับ ผู้หญิงมาต้อนรับผู้หญิง ผู้หญิง ประทานโทษผมไม่ได้เหยียดเรื่องเพศนะผู้หญิง หาตังค์อ่ะ จะเป็นชาวไม่ใช่ชาวกัมพูชาด้วยจะเป็นชาวเวียดนาม และเด็กพวกนี้นะ อายุแค่ สิบสอง สิบสามนะ ปัจจุบัน และมันเอามา รับแขกอะ และสันดานไอ้ฮุนเซนเนี่ยคิดหรือว่าถ้าเราหลวมตัวไปนอนกับเด็กผู้หญิงอายุสิบสอง สิบสามและไอ้เหี้ยฮุนเซนมันแอบอัดคลิปอัดเทปเข้าไว้อะแล้วมาปล่อยอะ กฎหมายประเทศไทยเราเนี่ยเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยเด็กจะยอมไม่ยอมมาติดคุกสิบเจ็ดปีนะ นะครับผมว่าไอ้เหี้ยฮุนเซนเนี่ยต้องมีคลิปอย่างเงี้ยเข้าไว้เนี่ยใครที่ไป ที่นั่น ผมไปมานะครับผมไปมา มันก็เอามาต้อนรับอย่างเงี้ยแต่มึงไม่ได้แดกกูหรอกเพราะกูไม่เอา เหล้ากูก็ไม่กินมึงจะเอาไวน์มาเลี้ยงกูก็ไม่กินนะครับ สมัยมันมีวิกฤตเมื่อสมัยปีน่าจะสี่ห้าสี่หกผมจำไม่ได้นะครับผมก็ไปอยู่ที่เขมรเอากำลังไปเขมรเนี่ยเอากำลังเอาอาวุธไปที่เขมรเนี่ย โอ้ย ไอ้เหี้ยคบไม่ได้เลย นิสัยหักหลังคนอย่างนี้คบไม่ได้ คบไม่ได้ฮะคบไม่ได้ที่จริง แหม ท่านฮุนเซนคุณกับผมก็แก่พอกันเรากลับไปเลี้ยงหลานกันดีกว่าวะ นะหลานกำลังน่ารักนะกลับไปเลี้ยงหลานกันดีกว่า คำถามมันค้างนะเดี๋ยวนะ ผมนี่เกลียดนะ ไอ้ใครที่เวลาผมคุยกับใครแล้วมาอัดเสียงอัดเทปเขาไว้เนี่ยคนจังไรนะไอ้พวกที่ชอบอัดเสียงอัดเทปเขาไว้เนี่ย แม้แต่น้องๆตำรวจผมเนี่ยตอนที่มันมีเรื่องคลิปเรื่องอะไรเนี่ยผมก็พูดมันน้องทั้งคู่ ผมก็บอกเฮ้ยผมไม่ชอบนะ เวลาคุยกันแล้วมาอัดเสียงแล้วมาเปิดอย่างเงี้ย
เอฟ ซี ถามว่าช่องคุณพ่อไปไหน
ช่องโดนบล็อกไป
ของเล็กตอนนี้สี่พัน
สี่พันกว่าคนไงโอ้โหเนี่ยไปดูช่องไอเล็กกันแล้วกันไอเล็กชื่อช่องอะไรอ่ะ
เล็ก
ฮะ
L E K อ่ะ
แอล อี เค แล้วก็ยังไงต่อ
อ๋อ search แค่นั้นก็ขึ้นมาแล้วค่ะพ่อ
อ๋อเอาไอไอเนี่ยไอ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 เล็กช่องดำผมมันโดนบล็อกไปครับโดนบล็อกไป กวนตีนอี TikTok เนี่ย โอ้โห มันบล็อกผม บล็อกอยู่นั่นแหละนะครับ บล็อกอยู่หน้าไอ้เล็กไลฟ์พร้อมกันเนี่ยนะเออ ไปดูช่องไอ้เล็กกันแล้วกัน นะครับ ดมยาดมเครียดดมยาดม บังเอิญไอ้เสี่ยนี่มันชื่ออะไรก็ไม่รู้เจ้าของยาดมเนี่ย ตาหงคู่เนี่ยมันเอามาให้ผมเนี่ยนะครับเป็น เอฟ ซี ผมเอามาให้นะครับ ผมก็เข้าใจว่าตาหงคู่แต่ยาหม่องเสือกเป็นตาใบโพ <laughs> เข้ามาให้เป็นลังเลยนะครับมา สงสัยจะกลายเป็นคนติดยาดมไปซะแล้วมั้ง มีของไอ้โอ๊ตไอ้ยี่ห้อตาอะไรก็ไม่รู้ขวดเบ้อเริ่มเลยไปไหนก็ เหมือนโหลยาดองเลยนะครับที่แอร์โหนลักยิ้มเขา โหนลักยิ้มเขา ดมอยู่เรื่อยเนี่ยนะครับ ไอ้โหนลักยิ้มนี่มันดูแม่นนะ มันดูสถานการณ์การเมืองนี่แม่น แม่นฮะ แล้วมันก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นด้วย โหนลักยิ้มเนี่ยมันรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นด้วยมันโทรบอกผมว่าอ่าเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่กล้าพูดมันไม่กล้าพูดออกสื่อนะครับ เออ ใครจะไปคิดอะอยู่เฉยๆไอ้บ้าไอ้ฮุนเซนก็เอาคลิปมาเปิด ใครจะคิดอะ และคุณฮุนเซนนี่มันดีใจนะ เฮ้ยกูทำได้แล้วคนไทยมันจะได้แตกแยกกัน มันต้องการให้เราแตกแยกกันแบ่งเป็นสองฝ่าย แล้วเวลาปะทะกันเนี่ยเราจะได้ห่วงหน้าพะวงหลัง แต่ไอ้ฮุนเซนมันไม่รู้ว่าสังคมทั่วโลกใครเขาจะเจรจากับมึง ใครเขาจะไปไว้ใจมึง นะครับ โอ้ยไอ้เท่าสารพัดพิษนี่จริงๆเลย อ๋อท่านฮุนเซน ผมด่าท่านฮุนเซนไม่เห็นท่านฮุนเซนด่าผมกลับ ไปด่าแต่จตุพรกับ ท่านสนธิใช่ไหมครับ คือผมเด็กไป ฮุนเซนเนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ฮุนเซนเขาเป็น สมเด็จคือเขาเบอร์หนึ่งของประเทศแล้วผมก็เปรียบเทียบเหมือนทหาร ทหารเลวคนหนึ่ง เขาอยู่บนคอช้างเขาไม่มา ทะเลาะกับผมแล้วครับ ถ้าเขาลดตัวลงมาทะเลาะกับผมได้เนี่ย ถือว่าเราพบความสำเร็จนะ แม่ทัพอยู่บนคอช้าง แต่ที่เขาจะต้องไปทะเลาะกับคุณจตุพรกับคุณสนธิเนี่ยเพราะคุณจตุพรกับคุณสนธิเนี่ยจะเป็นผู้นำมวลชน จะเป็นผู้นำมวลชน นะครับและรู้ข้อมูลฮุนเซนมากที่สุดนะครับเขาก็เลยไปทะเลาะโน่นก่อน แต่ถามว่าเขามาร์คหัวผมไหมเขาก็มาร์คหัวครับ มาร์คหัวแต่เป็นเบอร์รองรองลงมาเป็นเบอร์รองรองลงมา ผมเองนี่ไม่ได้ว่าอยากจะทะเลาะกับ ฮุนเซนนะครับเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันได้ ทำให้มันจบสิ ท่านอย่าไปบอกว่าทหารไทยเนี่ยปิดด่านก่อนต้องเปิดก่อนอย่าไปกลัวเสียฟอร์มมาคุยกันแบบพี่แบบน้องมึงกับกูมาจับมือกันเลย พวกนี้แปดโมงเช้ามึงถอนกำลังมึงกลับที่ตั้งกูก็จะถอนกำลังประเทศไทยกลับที่ตั้ง นะครับวันต่อไปเปิดด่านเป็นปกติทุกอย่าง เหมือนเดิม เท่านี้ ส่วนไอ้ที่คุณมาพูดหลอกชาวบ้านชาวโลกเขาว่าไปฟ้องศาลโลกและเอา ผู้หญิงคนหนึ่ง ไปยืนถ่ายรูปนั่นขนาดเอกอัครราชทูตคุณเหรอไปไหนเนี่ยไม่มีเลคงเลขาไม่มีคนติดตามไอ้หาสงสัยแม่นั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปถ่ายรูปไอ้ตรงหน้าศาลโลกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปทำยื่นเอกสารเนี่ยเหมือนไอ้นักร้องบ้าๆบอๆประเทศไทยเนี่ยไปทำ ไปทำยืนถ่ายรูปหน้าทำเนียบ นะครับไม่มีเจ้าหน้าที่มารับเลยไปยื่น หนึ่งคุณไม่มีทางที่จะไปฟ้องศาลโลกได้อยู่แล้วถึงไปฟ้องจริงๆไปยื่นจริงๆศาลโลกก็ไม่รับเพราะไม่มีคู่กรณีประเทศไทยไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายศาลโลกเขาจะไปรับคุณได้ไงล่ะไอ้บ้า นะครับ แถมยิ่งกว่านั้นไม่ได้ไปยื่นจริงๆด้วยนะครับทำเป็นไปถ่ายรูปหลอกชาวเขมร ชาวเขมรเขาไม่ได้มีสื่อ อะไรแบบประเทศไทยอ่ะ เขาก็เชื่อ นะครับ แล้วผมไม่รู้ว่าที่มึงเอาคนมารวมตัวกันว่ารักชาติเขมรพร้อมที่จะ รบกับประเทศไทยเนี่ย มึงแจกเขาคนละร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้คนเขมรนี่เงินร้อยนี่มันเยอะนะ นะครับใครไปก็ให้ร้อยหนึ่งอ่ะเหมือนบ้านเราอ่ะ ท่านเปรียบเทียบบ้านเรานะ ตอนไอ้สสไปหาเสียงอ่ะ แล้วเขาก็ให้คนสามร้อยมีรถขนไปด้วยมีข้าวกินฟรี ก็ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเว้ยก็ไปกันหมดนะครับมานะฮะมีหน้าที่ไปตบมือนะครับมีหน้าที่ไปตบมือ มันสร้างฉากกันไง ชาวเขมรเนี่ย ประชาชนชาวเขมรเขา อยู่อย่างอึดอัดใจมากนะ ฮุนเซนมันมีอำนาจมาสามสิบเจ็ดปีเกือบสี่สิบปีกดขี่ข่มเหงเขา กดขี่ข่มเหงเขา มันเขาสู้ไม่ได้ไง แต่ฮุนเซนนี่มันก็ระแวงตาขาวมันตั้งกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนมา มันกลัวทหารปฏิวัติมันไง เลยต้องเอาลูกมามีอำนาจแล้วก็ตั้งกองกำลังพิทักษ์ ตัวเอง นะครับ เดี๋ยวนะคำถามค้าง ที่ผม รู้ ผมเอามาพูดไม่หมดครับที่ผมรู้เพราะว่า ผมเคยเป็นผู้จัดการสันติบาลไง มันก็ต้องรู้การต่างประเทศรู้ข้อมูลต่างประเทศ นะครับ แต่อาจจะเป็นข้อมูลเก่า นะครับอาจจะเป็นข้อมูลเก่า บางทีก็เอามาพูดหมดไม่ได้นะครับ เรา คนไทยรักกันก่อน นะคนไทยรักกันก่อนนะครับรักกันก่อน นะครับ หันหน้าเข้าหาศัตรูก่อน หันหน้าเข้าหาศัตรูก่อน นะครับให้มันจบภารกิจนี้ก่อน นะครับจบภารกิจจบภารกิจกับเขมรให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาว่ากันเรื่องในประเทศเรานะครับ เราเนี่ยในบ้านเราสมมุติเราอยู่กันเจ็ดแปดคนเนี่ย โจรกำลังจะมาปล้นบ้านเราเนี่ย ผัวกับเมียยังทะเลาะกันลูกยังต่อยกันอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องวางเรื่องในบ้านก่อนแล้วก็ไปทะเลาะกับไอ้โจรก่อนทะเลาะกับไอ้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตก่อน ผมไม่อยากให้คนไทยเนี่ยเกลียดคนเขมร ให้เกลียดฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตฮุนมานีพอนะครับตระกูลฮุนพอ นะครับอันโน้นตัวต้นเหตุสั่งมา ถ้าเกิดสมมตินะ ฮุนเซนเลี้ยงหลานอยู่นะครับและเดินสะดุดขาตัวเองเพราะแม่นเมาเบียร์นะเมาไวน์นะ น็อกไปเนี่ยนะทหารก็จะถอนกำลังกลับแหละครับ นะครับ ผมมองว่า ส่วนตัวผมมองนะ ผมมองว่ามันไม่กล้ารบกับเราแล้วครับ มันกลัว มันกลัวครับมันกลัวแต่ทำแอคขู่เท่านั้นแหละตอนนี้ฮุนเซนเนี่ยเครียดนะ ถ้าถอนก็ไม่ได้เขมรชาวเขมรก็ด่ามัน ว่าเสียฟอร์มไม่เหี้ยไม่เอาจริงอย่างที่พูดนี่หว่านะครับ ตอนนี้ก็ลำบาก ลำบากไอ้ทหารเนี่ยต้องตากและนี่แม่หน้าฝนด้วยนะครับทหารก็ ลำบากก็ต้องยกกำลังมายันอย่างเงี้ย พี่น้องทหารไทย พี่น้องทหารกัมพูชาอย่าไปเครียด อย่าไปเล่นตามเกมฮุนเซน คิดว่าท่านไปปิกนิกแคมปิ้งก็แล้วกันวะ ท่านอย่าไปลบกันผมบอกแม่ว่างๆก็ คุยกันปรึกษากันนะมึงกลับไปเลยกลับไปเลยเดี๋ยวกูไปเสริมด้วยยึดฮุนเซนแม่นเลยนะครับ นะ และเอาแม่ทัพไอ้ ที่มาคุมแนวชายแดนเนี่ยให้เป็นใหญ่แทนตระกูลฮุนไปตำแหน่งว่างเยอะ